อื้อหือ
อย่างนี้ก็นี่
โอ
โอ
โอ้
้
ลูกเด็ก้
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
เดี๋ยวมื้อนี้เราสิมาสิมากินมักสานให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือมักสานนะพี่น้อง
ผู้ชมครับ
ทางฝั่งลาวเขาเอิ้นมักสานแต่ว่าทางประเทศไทยเขาเอิ้นมักหยังกับบ่ฮู้คือกันเด้อถ้าไผฮู้ก็คอมเมนต์บอกแหน่อันนี้เขาเอิ้นมักหยังเนาะเดี๋ยวสิพาให้เบิ่งเอ้าพาพาพาให้เบิ่งแหน่เด้อแบก
อืมอืม อืม
แซ่บบ่เผ็ด
อืมสุดยอด
เมื่อแวกนะไม่ทราบไม่ช่วยไม่เดียนนะ
มื้อนี้เราเฮ็ดแจ่วมาเนาะพี่น้องเนาะ
อ่าวิธีปอกก็สิแม่นแนวนี้อ้ำ
ทางในมันก็สิเป็นแบบนี้แหละ แต่ว่าในตัวนี้กินบ่ได้เด้อเราสิกินแต่เปลือกนอกนี่ มันสิมีรสชาติส้มๆฝาดๆหน่อยนึง
บางหน่วยมันก็ส้มๆหวานๆนั่นแหละ
แต่
กินไรเกลือร่างได้พี่น้อง
แต่ทางในนี่บ่ฮู้กินได้บ่เนาะเพราะว่ามันเป็นเมือกๆแบบนี้นะ
ได้โอ
แต่
ได้โอ
จักเขากินได้หรือบ่มันเป็นเมือกแบบนี้ แต่ว่าทางนอกนี่คือแซ่บแกงใส่ปลาเนี่ยโอ้สุดยอดเลยเด้นี่นะ
อาหารธรรมชาติ
ถ้าไผฮู้ก็คอมเมนต์บอกได้เด้อภาษาไทยเขาเอิ้นมาจังใดเนาะแต่ภาษาภาษาลาวเขาเอิ้นมักซาน
จิบเจ็ดนี่เก
ภาษาท้องถิ่นเฮาเอิ้นว่ามักพรุ เอิ้นว่ามักพรุ เอิ้นว่าเปรียพรุ แต่ว่าภาษาลาวเอิ้นมักซานบ่ฮู้ภาษาไทยเขาเอิ้นแบบใดเนาะมา
วิธีป้อนครับพี่น้อง
นี่อันนี้คือวิธีปอกเนาะนี่พี่น้อง
เอ้ยไม่เกี่ยวเลย
แบบนี้เลยเออ มันสิมีเป็นกีบเป็นกีบกีบ
เออผมครับ ยึดเลยความคักนะ
มันสิมีทั้งหมดอยู่ห้ากีบนี่แหละพี่น้อง แต่ว่ากีบที่สี่คือแซ่บสุดกีบกีบสุดท้ายกีบทางในนะมันจะบ่ค่อยแซ่บปานใดเด้
นี่ครับพี่น้อง
ตัวนี้แซ่บบ่อันนี้สุดท้ายละ
ยัง
เอออันนี้อันนี้แซ่บนะเบิ่งเบิ่งให้เบิ่งอันนี้บ่ส้มปานใดอันนี้นะ
จี
เออโอ้ขาวจั่วเลยพี่น้องเอ้ยแกงปลาเด้ใส่อันนี้นะแซ่บสุดแซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บในกำลัง
อ่าแซ่บหลาย
อื้อหือเผ็ดโอนฟุเน่ให้แน่จับจับ
เป็นเป็นอะไรเนี่ย
เดี๋ยวนี่คือแจ่วพริกเกลือนะพี่น้องถ้ามีปลาแดกเนี่ยโอ้สุดยอดเลยเด้นี่ตำใส่ปลาแดกตำใส่ขิงอันนี้มีแต่เกลือเป็นนัวเท่านั้นแหละ
ไม่อยากทำอะไรนะ <laughs> เท่ากันเนี่ย
อื้อหือเบิ่งสุดยอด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 กับใบอ่อนนั่นแหละสุดยอดเนาะกับใบอ่อนเท่านั้นมามามากินกินกินคำใหญ่ๆโตๆอู้ขี่ใส่โซงกับบาดเลยแบบนี้นะ
เจ๊พักกินเนี่ย ขี่ใช้นำบอกว่า
อือหืออือหือ
เนี่ย
คำใหญ่ๆโตๆ อื้อหือ
เรียงกันมากมือ
อ่ะ
อื้อหือ
เนี่ยรันบุจุดแต่
แซ่บพี่น้อง
หน่วยหน่วยห้าพันมาแต่จะปบ่
มานำกันกับหลายคนอยู่แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาคำสุดท้ายแล้วเด้อนี่นะอืมมีแก้วนะ
ไปเกลก่อน
ไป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 จ้าบันนี้ไปเออกะหัน
อืม
เอ้าเฮ้ยแม่ขั้นกะหันน่ะเออกะบุสัตว์น่ะ
เอามือกำสัตว์
สัตว์มากินนะ
อันนี้ก็คือกกมักสันเนาะพี่น้องโอ้หมากมันโคตรลายเลยอยู่เทิงน่ะเบิ่งนี่
ไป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 
อืมเด็กกกมันนะใหญ่เติบเลยแต่ว่าหมากมันโคตรลายเลยอันนี้ก็คือเอามากินส้มเนาะเอามาหาหาอยู่หากินนี่แหละเอามาเก็บไข่หินนะแต่ว่า อยากกินส้มก็เลยมากินอยู่นี่อ่ะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะไทยฮุก็คอมเมนต์บอกกันแน่ว่าภาษาไทยเขาเอิ้นมาหยัง
จ้า
อ่ะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ